สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง BrimyTactical นะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Modern Warship นะครับผมอ่า โอเค วันนี้ก็มาลองเล่นเกมเรือรบในยุคปัจจุบันกันดูบ้างนะครับผมอ่ะและนี่ก็เป็นเรือรบของสหรัฐอเมริกานะครับผมอ่ะที่ผมเล่นอยู่นะโอเคครับ วันนี้นะฮะภารกิจของเรานะครับ เราจะมาเล่น นะครับเพื่อเก็บตังค์นะครับผมเพื่อซื้อเรือรบลำใหม่นะ อ่าเดี๋ยวผมไปพาไปดูเรือดีกว่าว่าเรือที่ผมจะซื้อเนี่ย ลำไหนนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะโอเค มาที่เรือรบครับผม อ่าอันนี้เรือที่ผมใช้อยู่เป็นเรือ ยู เอส เอส Fort Worth นะครับผมเป็นของกองทัพเรือสหรัฐนะครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยราคาเรือแม่งสมจริงมากทุกคนดูดิดูราคาด้านล่างดิลำละห้าแสนสองล้านโอ้โหแบบสุดยอดอะเรือ อันนี้สี่ล้านห้านะครับ เป็นเรือ ยู เอส เอฟ อะไรสักอย่างนั่นแหละ เอฟ เอฟ จี นะครับ เรือลำที่ผมจะซื้อนะครับ เป็นเรือลำนี้ครับผม เอ่อลำนี้ อ่าลำนี้ครับล้านหกนะฮะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่หนึ่งล้านหกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ยังไม่ซื้อนะนี่ครับเดี๋ยวพาดูรอบคัน นี่มีอาปาเช่ด้วยเห็นไหม อ๋อนี่แหละเรือลำนี้ที่ผมจะซื้อนะครับ แล้วดูอาวุธโอ้โหอาวุธแบบเยอะมากมีปืนตอแบบว่าดูดิ มีปืนปตอสองกระบอกนะครับมีอาปาเช่หนึ่งลำนะครับมีปืนใหญ่อัตโนมัติหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็มีมาร์คสี่ห้าอีกหนึ่งกระบอกนะแล้วก็จรวดนำวิถีนะครับสอง สองลูกนะครับ ดีเลย ชื่อเรือนะครับเป็น ยู เอส เอส Ellsberg นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะหนึ่งล้านหกแสนนะครับผมบอกได้เลยว่าแพงมากๆโอเคเดี๋ยวนี้มาเล่นเก็บตังค์กัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปลุยกันนะ
A few moments later.
โอเคครับผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคครับเดินหน้าจึ๊บจึ๊บ เต็มกำลังไปเลย บอกได้เลยภาพโคตรสวยอันนี้กราฟิกผมปรับสูงสุดนะครับ พบเรือข้าศึกหนึ่งลำข้างหน้า ยิงจรวดนำวิถี ยิงเปิดไปก่อนครับ หนึ่งลูก ด้านขวาเข้า กำลังรีโหลด ยิง เพื่อนยิงมามาแล้วครับ ปืนใหญ่ยิง โอ้โหเจ็บหนักพลังเนี่ยโอ้โหแต้มลดอย่างเยอะยิงผมบอกเลยว่าเสียงปืนสมจริงมากมีเรือเร็วนะครับมีเรือเร็วเข้าใกล้โอเคพังไปหนึ่งจรวดนำวิถียิงส่งเฮลิคอปเตอร์ออกไปครับโจมตีฮะโอเคเราจะใช้ Black Hawk นะครับ เอส เอช หกสิบ Black Hawk นะครับในการเข้าโจมตีเรือระยะใกล้นะครับ missile ยิงได้แตกหนึ่งโอเคกลับขวาครับผมบินไปครับนำวิถีเราต้องอยู่ห่างจากเรือนะครับไม่งั้นฮอเราถูกสอยตกแน่นอนกระสุน reload อุ้ยฮอเราโดนโจมตีถอยก่อนถอยก่อน missile ยิงได้ปืนกลพร้อมยิงต้องยิงเป็นชุดนะครับ missile พร้อมแล้วยิงได้โอเคพังอ้าวจบเกมครับโอ้โหไวมาก <laughs> จบเกมอย่างไวเราทำลายเรือไปสองลำนะครับโอ้โหได้ตังค์สี่หมื่นอ่าโอเคเข้ามาในเกมรอบที่สองครับผมรอบนี้เราเปลี่ยนด่านบ้างฮะโอเคส่งฮอขึ้นไปเลยเราส่งแฮก Black Hawk ขึ้นไปแล้วนะครับสลับมาที่เรือนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูกันว่าเรือข้าศึกมาตรงไหนตอนนี้เรดาร์เราตรวจจับเรือด้านซ้ายนะครับคาดว่าน่าจะมาหลายลำด้วยเดินหน้าเคลื่อนตัวแบบช้าๆก่อนเรือด้านขวามาโอ้โหสองลำเลยเหรอล็อกเป้ายิงสามลำให้ตายเหอะเวลาไงเวลาเราอ้อมไปด้านซ้ายก่อนแล้วกันจัดการเรือสองลำตรงนี้ไม่น่าไหวครับ missile ล็อกเป้ายิงปืนใหญ่พร้อมเรือข้าศึกเปิดเผยตำแหน่งมีฮอคุ้มกันหนึ่งลำยิงได้โดนโดนโดนยิงดักปืนใหญ่ของผมเป็นปืนใหญ่อัตโนมัตินะครับโดน missile ล็อกเป้ายิงอ้าวเรือเราพังว่ะโอ้พังไปสองแล้วเหรอเราถูกล็อกเป้าเหรอ missile ล็อกเป้ายิงมีฮอตามหลังครับ เรายิงสูงเกินไป อุ้ยเรือเราโดนโจมตีว่ะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว โอ้โห มันโจมตีเราหนักมากเลยว่ะ ยิง missile ล็อกเป้า โอ้โห ดีนะใช้ flare ทัน มันโจมตีเรือเพื่อนเราเอาลำนี้ก่อนเอาลำนี้ก่อน ลำนี้ไว้ โอ้ยโอ้โหดูเรือเราดิ มันพังมาละ เหลือลำเดียว เหลือลำเดียว missile ล็อกเป้า ยิง โอเคครับ จบเกม โอ้ยนึกว่าจะไม่รอด ตอนนี้ โอ้โห ได้ตังค์น้อยมากเลยรอบนี้ อ่า โอเคครับ รอบที่สาม อยู่ที่หมู่เกาะแอตแลนติกนะครับผม
All hands prepare for battle. The engine's on bridge control.
โอเค เรือเพื่อนเราเคลื่อนที่แล้ว เคลื่อนที่บ้าง ไป
Maintain a heading at zero nine three at one five knots.
ส่งฮอขึ้นไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะใช้ฮอนะครับ บินสำรวจ มีฮอลำเดียวนี่แบบบอกได้เลยว่า จัดการเรือได้ทั้งลำอ่ะ อ่า ในเรดาร์เราตรวจพบแล้วครับผม ห่างออกไป ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้พบกันบอกโอ้ยเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะตัดมาที่เรือก่อน เดินหน้าเต็มกำลังไปเลย missile เตรียมพร้อม ล็อกเป้า ยิง ยิงนำวิถีไปก่อนครับ โอ้ยเพื่อนเราโดนโจมตีหนักอยู่นะ โอ้มันใช้ flare ว่ะ มันใช้ flare ไปแล้ว ยิงต่อครับผม เพื่อนเราโดนโจมตีหนักมากเลย โอ้โห เพื่อนเราแตกไปสองเลยเหรอ พูดเป็นเล่น มีสายล็อกเป้ายิงไหม โอเค แตกไปหนึ่ง ยิง missile ล็อกเป้า ใช้ flare ครับผม เรือเราจะพังแล้ววะ โห โดนลุมสองลำเลยว่ะ ชิบหายละ โอเค แตกไปหนึ่ง missile ล็อกเป้า ใช้ flare นำไป ชี้เรือเราจะพังแล้ววะ โอ้ยชิบหายละ เรือเราติดน้ำแข็ง ถอยก่อน ถอยก่อน เร็ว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  โอเคแตก เดินหน้า เรือเราพังแล้ววะ รีเลือดกันรีเลือดกัน missile ล็อกเป้าใช้ flare ไป ฮอเราตกยังวะฮอเราตกแล้วเหรอ โหเรือเราจะพังแล้ววะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะจอดอยู่หลังหินก่อนวะเอาฮอไปสำรวจหน่อยไหม โหเลือดฮอเหลือนิดเดียวเองเหรอ ชิบหายละ ยิงหยอดยิงหยอดอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ถอยก่อนถอยก่อนมันมีฮอคุ้มกันมันกำลังมา เอานี้ไป
Stop engine.
ยิงหยอดหยอดยิงหยอด โอเค missile พร้อมยิง แตกโอเคหูยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้โหจัดการเรือไปสี่ครับได้ตังค์สามหมื่นห้าโอเค เอายังไงดีต่อคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Modern Warship นะครับผมก็ได้ตังค์หมื่นเจ็ดเอ้ยไม่ใช่หมื่นเจ็ดอ่าได้ตังค์หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับตอนนี้โอเค เดี๋ยวคงจะมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พักผ่อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอ่าใครที่อยากให้ผมมาเล่นเกมเรือรบอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับถ้าอยากให้ผมซื้อเรือลำไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับผม